ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยครับ กับวิดีโอ training นะของเพจ PT Drafting Man นะครับตอนนี้เนาะ เราจะมานะครับ ทำคลิปสั้นๆนะสำหรับEP นี้นะครับเพราะเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวจะเบื่อกันเนาะ เดี๋ยว เรามาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมปิด layer ไว้นะครับ เป็นแผงก่อนะ AR ฉาบใน AR wall เสาเอ็นทับหลังนะครับถ้าเราทำละก็จะได้ในลักษณะนี้เนาะนะครับ ต่อไปเรามาดูแบบกันต่อนะครับ ในแบบนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตรงนี้นะ จะเป็นผนัง 5 นะครับ ผนังเบอร์ 5 คืออะไรเรามาดูแบบกันก่อนนะครับปึ๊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 บ ผนัง 5 ดูตรงนี้ครับ ผนังก่ออิฐมวลเบาหรืออิฐมอญนะ ฉาบปูนนะครับ ฉาบปูนเรียบ เซาะร่อง ฉาบปูนเรียบเซาะร่อง นะครับ เซาะร่องคือตรงไหนนะครับเซาะร่องเรามาดู นะครับ ปึ๊บ เบอร์ 5 นะครับ ถ้าผมดูในแบบนะครับ อันนี้ผมมีอีกจอนะ ผมเปิดดูแบบด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ดูแบบได้เลยนะครับ ตรงนี้ จะอยู่เป็นบริเวณนี้นะครับ ที่จะเป็นเซาะร่องนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ ผมจะนะครับเข้าไป ที่ฉาบนอกนะปึ๊บปึ๊บ ฉาบนอกไหมเพื่อความชัวร์ผมปิดฉาบในด้วยนะครับ แล้วผมก็คลิกที่เฟซครับจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บตรงนี้ครับ ใช้เครื่องมือนะครับ 1001bit tool นะครับ ตัวนี้ผมปิดไปก่อนเลยนะครับ 1001bit tool ครับ ออกคำสั่งเวนนี้ครับ create horizontal groove line on selected face นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นบั๊กนะครับ ให้ maximize นะครับ แล้วก็ เปิดใหม่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับGroup external dimension นะครับ ตัว A คืออะไรนะครับ ตัว A ก็คือ เรนนี้นะครับ เราสามารถใส่ค่าได้เลยนะ แต่เนี้ยผมเอาเป็นร่องนะครับ1เซนคูณ1เซนลึก1เซนเนาะนะครับ A B C จะเท่ากัน spacing ผมเอาสัก30แล้วกันนะครับ แต่ว่า ตัว number of group เนี่ย ผมลองเอา10ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาคลิกที่ create group นะครับ แล้ว สังเกตบริเวณด้านล่างซ้ายนะ pick a start level นะครับ ผมก็จะมาคลิกที่มุมนี้ ปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่ครับ เห็นไหมฮะ Soften Edge ไหมนะครับ ผมเอา No แล้วกัน นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ร่องละ เป็นผนังเซาะร่องนะครับ ลองปรับกันดูได้นะครับ 30 เซน พอดีในแบบไม่ระบุนะ ผมก็เลย จินตนาการว่า 30 เซนน่าจะ ครับ 30 เซนน่าจะสวยนะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆคิดว่าไงนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับนี่ก็จะเป็นง่ายๆครับจาก 1001bit tool นะครับ ครับแล้ว เรามาดูแบบกันก่อนนะครับ ต่อเลยนะ ปุ๊บ จะมีผนัง 1 2 3 4 5 ผนัง 5เราเสร็จไปแล้วเนาะนะครับ ผมก็จะมาดูนะว่าตัวไหนที่จะเป็นผนังเบอร์ 2 นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะตัวนี้เป็นผนังเบอร์ 5 นะครับ ผนังเบอร์ 5 หมดเลยนะครับ เรนนี้ก็ผนังเบอร์ 5 เหมือนกันนะครับ เรนนี้เซาะร่อง โอ้ต้องเก็บผนังเซาะร่องก่อนนะครับ เก็บผนังเซาะร่องก่อน ตรงนี้เขาไม่จี้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาตัวนี้เป็นเซาะร่องนะครับ ลุยกันต่อนะครับ ตรงห้องครัวนะจะเป็นผนังบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้โดนเซาะตัวนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บครับ นี่ผมเอาเป็นเซาะร่องด้วยแล้วกัน แล้วก็ ออกคำสั่งนะครับ create horizontal เหมือนเดิมครับ ผมเอาค่าเดิมเลย create group นะครับ คลิกที่ตัวที่เราจะให้ start นะ level นะครับ คลิกเข้าไป รอสักครู่นะครับ เราจะมาแล้ว นี่นะครับผนังเซาะร่อง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะต้อง มีร่องด้วยเนาะ นะครับ เขาไม่บอกนะสิว่าร่องเท่าไหร่นะ ผมก็ จะเอานะครับ ซึ่งแบบ เขายังระบุไม่ชัดเจนนะครับ ว่าร่องเท่าไหร่ รอสักครู่ครับ นะเราก็จะได้ ลองเห็นไหมครับ ซึ่งผนังฉาบเราอ่ะ มันเซนครึ่ง นะครับเราเซาะร่องไปเซนหนึ่งแหละ มันก็ดูจะเยอะเกินเนาะ นะครับมันก็น่าจะเยอะเกินไปละ เดี๋ยว ถ้ามันเอียงเนี่ยเกิดจากการกด Ctrl ค้างนะครับ ผมก็จะกด ISO view กลับคืนมาเหมือนเดิมแล้วก็มาทางนี้ ตรงนี้จะเป็นเซาะร่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาเป็น ร่องลึกสัก 5 มิลแล้วกันนะครับ ออกคำสั่งครับผมเอาเป็นตัว C เนาะตัว C ก็ 0.05 ไม่งั้นก็ 5 mm นะครับแล้วก็ create group ปุ๊บ รออย่างเดียวครับตอนนี้ อยู่ที่ความแรงของเครื่องด้วยนะครับ อยู่ที่ความแรงของเครื่องนะ ถ้าเครื่องใครแรงก็ นะครับ โอเค นะครับปึ๊บ ตรงนี้เราก็จะได้ร่องละ เซาะร่องนะครับแต่ก็ไม่บอกด้วยนะว่าทาสีอะไรนะครับทีนี้ผมมาดูแบบต่อนะครับ ผมจะมาดูก่อนว่า ก่อนอื่นเลยเนาะเรามาดูก่อนว่าผนังเบอร์5หมดหรือยังนะครับ ผนังเบอร์2นะครับจะเป็นการปูกระเบื้องเนาะ นะครับอย่างนี้ ผนังเบอร์2จะเป็นการปูกระเบื้องนะครับ แล้วเข้าไปที่ผนังเบอร์2ครับปุ๊บ มี2วิธีนะเราจะเปิด ตัด section ก็ได้ นะครับแล้วเข้าไปทำงาน นะครับกับ2ก็คือ เปิด layer ปิด layer นะครับ กด K เลยนะครับ ก็เอา เรียก AR นะครับ ปิด louver ครับปิด ฝ้าในนะครับฝ้าห้องน้ำโครงข้าวนะครับ ผมปิดให้หมดเลยนะ กระเบื้องหลังคาปิดให้หมด นะครับ รูป ปิด แค่นี้อันนี้ผมปิดฉาบในอยู่นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ กระเบื้องเนาะผมก็จะ เลือก material นะผมก็จะไปที่ท้ายแล้วก็ ผมเอากระเบื้อง ผนังผมเอา นี้ก่อนแล้วกัน ก็ทาไป ก็เปลี่ยนเป็น ชื่อเป็น กระเบื้อง ห้องน้ำเตอร์นะครับ แล้วก็ B bucket เหมือนกัน นะครับ เลือกที่เฟซแล้วก็ทา B bucket ทานะครับพยายาม ทาให้โดนเฟซนะครับ ทำไมคลิกเฟซนี้ไม่ได้นะครับ ได้ละ ปึ๊บปึ๊บครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวว่าจะแต่ง ตรงนี้หนึ่งเปิด High Res of Model แล้วก็พุทฟูลากออกมา นะครับเรียบร้อย เราก็จะเก็บงานผนังเรียบร้อยละ นะครับตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ ผมก็ กด K นะครับแล้วก็ AR ใช่ไหมครับ AR นะครับแล้วก็ เปิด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 ทั้งหมดเลยนะครับ RB ลุก จึ๊บ นะครับแล้วก็ คาก็หลังคาปุ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้เสาะร่องเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนาะ ปึ๊บ ผนังเบอร์3นะครับ ผนังเบอร์3ก็คือกรูทับด้วยไม้สังเคราะห์ ผนังเบอร์3อยู่ตรงไหนครับ เดิมครับดูแบบครับ ผมจะไล่แต่มุมนี้นะครับ เบอร์1เบอร์1เบอร์1นะครับปึ๊บ หมดเลยนะครับ ไม่มีเบอร์3เลยครับ แสดงว่าตัว รายการประกอบแบบน่าจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันที่ ก๊อปมาเนาะ นะครับ ผนัง4ถูทับด้วยหินสังเคราะห์ ผมก็อยากจะให้มีหินนะ เพราะดูมันก็ดูเรียบเกินไป นะครับ ก็ดูที่แบบครับ ถ้ามีหินก็น่าจะสวยขึ้น ไม่มีครับ โอ้ไม่มีด้วยครับ ไม่มีจริงๆด้วยนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสีเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะใช้สีอะไรเนาะ นะครับ ผมก็ยังไม่ทำสีแล้วกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เริ่มมีเซาะร่อง ประมาณนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ เราก็จะมาทำ ฝ้าปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เชิงชาย ครับ ก็จะเป็นการ จบตัวบ้านแล้วล่ะ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ